ค่ำวานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต
ขอได้หัวหน้าส่วนราชการที่ได้รับพระราชทานโฉนดที่ดินในพระมหานครจำนวน 6ฉบับ
พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และหัวหน้าส่วนราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
และ สถานที่ทำงานของทางราชการต่อไปคุณ
รับพระราชทานโฉนดที่ดินในพระปรมาภิไธยซึ่งมีที่ตั้งในกรุงเทพมหานคร
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานฉบับ
และในส่วนภูมิภาค เพื่อใช้ประโยชน์เป็นสถานที่ทำงาน สถานศึกษา
พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
และเพื่อเป็นประโยชน์ของทางราชการตลอดไป
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเข้า
ประกอบด้วย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รับพระราชทานโฉนดที่ดิน เพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
นายณัฐพลทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิ
และกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ รับพระราชทานโฉนดที่ดินเพื่อใช้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนราชวินิตและโรงเรียนราชวินิตมัธยม
พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกตารางวา
ผู้บัญชาการทหารบกรับพระราชทานโฉนดที่ดินในจังหวัดปทุมธานีและชลบุรีเพื่อประโยชน์ในทางราชการของกองทัพบก
พลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าเฝ้าทูลละ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรับพระราชทานโฉนดที่ดิน เพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ค่ายนเรศวร จังหวัดเพชรบุรี
พลตำรวจโทวิชิตศักษาผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน รับพระราชทานโฉนดที่ดิน เพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ค่ายพระราม 6 พระราชนิเวศมฤคทายวัน จังหวัดเพชรบุรี
พลตรีประยุทธ์
เพิ่มเติมจากที่พระราชทานเมื่อปี 2560 ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่
อุ่นอบผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 15 เข้าเฝ้า
15 รับพระราชทานโฉนดที่ดิน เพื่อประโยชน์ในทางราชการของมณฑลทหารบกที่
นายภัคพงศ์ทวิพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเข้าเฝ้าทูล
15 พระราชนิเวศวังบ้านปืน จังหวัดเพชรบุรี เพิ่มเติมจากที่ได้รับพระราชทานเมื่อปี 2560 ค่ะ
รองศาสตราจารย์ชุติการวิบูลย์รักษาการแทนอธิการ
กับผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี รับพระราชทานโฉนดที่ดินบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอำเภอเมืองเพชรบุรี
และรองศาสตราจารย์สิโรจน์ผลคำอิน
รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา
อธิการบดีมหาวิทยาลัยสวน
รับพระราชทานโฉนดที่ดินเพื่อใช้เป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา และอธิการบดี
พระพุทธข้าขอรับ
มหาวิทยาลัยสวนดุสิต
ด้วยเกล้ากระหม่อมขอ
รับพระราชทานโฉนดที่ดินเพื่อใช้เป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะครับ
ในนามของหัวหน้าส่วนราชการได้ฝ่าละออง